Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้เอาเป่าลูก เย้ กี่ขวบแล้ว
แปดไง
แปดแล้วครับเขาบอกว่าก่อนเป่าเทียนจริงๆเขาให้อธิษฐานก่อนนะ
อ๋อ
อ่าลุงค่ะ
หนามเยอะปะเนี่ย
เปิดไฟเปิด โอ้โหแชปเปอร์รับดอกดอกกุหลาบหน่อยดิลูก ดอกกุหลาบช่อโต
ไม่ไหว
หนักเกิน โอ้โห ขอบคุณครับลุงไข่ก่อนลูก ครับ
จะบอกน้องเชปเปอร์ไอเนี่ยมันมีลูกกระสุนยิงด้วย แล้วมันมีตัวลูกบอลอะบินเกลมันเล็กมาก น้องเชปเปอร์ต้องไปแช่น้ำก่อน
ลุงลุงป้าป้านะนะอาอาอยู่เต็ม
สองร้อยห้าสิบนัดไม่ใช่ตัวรีโมท
อัง
กองตรงนั้น
เออ
เป็นสนุกเสียมาก
แล้วก่อนแล้วก็แกะทีเดียวนะถ่ายรูปก่อน
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวเอาวางไว้ก่อน เออวางไว้ก่อน
อันไหนอีก
อันไหนครับ
เลโก้รู้แล้ว
อ่ะเราไม่เซอร์ไพรส์แล้วรอเลโก้อ่ะไม่ยกออกมา
พูดได้คำเดียวเลยโก้
ก็รับมอบสิ
เออ อันไหนอันนั้นของใคร
ของโต๊ด
ไอโอ้โห
ขอรู้ความไม่หรอ
ถือว่ารู้โอ้โห
ซ้ำเลย ไม่ต้องมีแช่นงแช่น้ำเลยไม่ต้องแช่
อะไรวะ
อันนี้บอลบอลลูกใหม่
เรื่องไอ้สัตว์
บอลลูกใหม่แค่นี้เลยเนี่ยแค่นี้เลยแค่นี้ ไม่ต้องแช่ถ่ายรูปเดี๋ยว
ชอบหัวเราะ ขอบคุณครับป้าโบด้วย ขอบคุณครับป้าโบด้วย มือมือทำยังไง อ่ะต่อไป
กล่องต่อไปกล่องพัสดุแฮะ
กล่องพัสดุแฮะ กล่องพัสดุแฮะ
ใช่ไหม
ใช่ของลุงเพียวอ่ะลุงเพียวถ่ายรูปหน่อย
อย่าดูแล
อันนี้ห่อใหม่
ห่อแบบสั่น
เออ
อ่าเอออันนี้ของป้าอ่ะป้าไป
ตุ๊กตา
เออ ต่อไปชิ้นสุดท้ายตัวสีเขียววางอยู่บนโต๊ะ
มีของแต้มด้วยนะ
ของน้าอาม อ่ะน้าอามถ่ายรูปหน่อย
มีของแต้ม
ก็ตาน่ารัก มีของแต้มด้วยเหรอ
เป็น
ตาใส่
เป็นเช็คร้อยล้าน
อ่ะ ขอขอขออนุญาตรับก่อน
ร้อยล้านนะ
อ่ะ
เก้าร้อยเก้า
อ่ะอ่ะมองกล้องลูกยิ้มหน่อยค่ะ
ระหว่างห้าบาทกับยี่สิบ
เดินไปดีๆ เดินไปใกล้ๆ อ่ะเลือกอันไหนอ่ะเลือกอันไหน เลือกอันไหนครับ เออแน่ใจนะ
เปลี่ยนเปล่า
ว้าย
ว้ายคุณไม่ได้ไปต่อ
อะไรคืออะไร
บาทนะ
ขอบคุณครับก่อนลูกครับโอ้โห
เฮ้ย
เก้าร้อย
ลูกไข่ครับลูกไข่ลูกไข่
ลืมไก่
กระโดดกดขวดนะครับแล้วไปก็กระโดดให้หมดนะครับ